กราบสวัสดีนะเพื่อนๆทางช่อง Coins Channel นะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel นะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ10 บาทปีพ.ศ. 2537 นะครับถ้าท่านใดที่มีเหรียญนะครับ10 บาทปี 2537 ในคลิปนี้ต้องดูนะครับเพราะว่าอย่างที่หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินข้อมูลมานะครับแล้วก็อาจจะเคย ผ่านเหรียญนะครับปี 2537 แต่ไม่ได้เก็บสะสมไว้นะครับดังนั้นนะครับคลิปนี้ท่านจะต้องดูคลิปนี้นะครับให้จบด้วยนะครับจะได้ เก็บเหรียญ10 บาทนะครับปี 2537 แล้วก็ได้ ค้นพบข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2537 นั่นเองนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับปี 2537 ด้านหลังเป็นวัดอรุณนะครับผม ก็นะครับถ้าเป็นเหรียญปกติเนี่ยจะยังไม่มีราคาบวกเพิ่มนะครับสภาพสวยๆอาจจะ พอมีราคาบ้างแต่ถ้าสภาพผ่านการใช้เก่าๆนะครับไม่มีราคาแน่นอนนะครับปี 37เนี่ยก็จะเป็นเหรียญในบล็อกของบล็อกพระเศียรเล็กนะครับหลายท่านอาจ จะมีเหรียญแบบนี้อยู่แต่ไม่ได้สังเกตว่าเหรียญ ที่ เขามีการเล่นหากันเนี่ย มีลักษณะ เป็นแบบไหนนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยรายละเอียดเนี่ยของเหรียญเนี่ยก็อาจจะคล้ายๆกับเหรียญทั่วไปนะครับอาจจะเจอกัน ในส่วนของบล็อกขยื่นบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ เหรียญ10 บาทนะครับปี 2537เนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น พระบรมฉายาธิสลักษณ์นะครับของรัชกาลที่ 9 นะครับโดยจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็รัชกาลที่ 9 นะครับอยู่ที่บริเวณขอบเหรียญนะครับ แล้วก็ นะครับ ส่วนที่ นะครับส่วนที่เป็นขอบเหรียญเนี่ยบางทีก็จะเจอกันในส่วนของเหรียญที่เป็นลักษณะ ปั๊มขยื่นออกมานะครับบางทีก็สระอูหายไปเลยนะครับ มีหลายแบบหลายอย่างนะครับที่ทำให้เหรียญมันมีมูลค่าแล้วก็มีราคาบวกเพิ่มจาก ปกติที่ไม่มีราคาเลยนะครับยิ่งปัจจุบันนี้นะครับเหรียญปี 37นะอายุเหรียญราวๆประมาณ30 ปีนะครับถ้าสภาพใหม่ๆสวยๆเลยเนี่ย มีราคาแน่นอนหลายๆท่านก็อาจจะถามหาว่าแล้วจะไปหาเหรียญ10 บาทปี 2537 แบบที่ มัน สวยๆไม่ผ่านการใช้ได้จากที่ไหนจริงๆนะครับณตอนนี้นะครับสามารถนำไปแลกได้นะครับสามารถนำเงินไปแลกได้แต่จะต้องแลก ในมูลค่าที่ เยอะพอสมควรนะครับอย่างเช่นเหรียญหนึ่งจากถุงจากของกระสาบนะครับเขาก็จะมีด้วยกันประมาณ10 เหรียญ100 เหรียญนะครับ ก็ต้องเอาเงินสดไปแลกนะครับผมก็ ซึ่งเนี่ยสามารถ นำไปแลกได้นะครับแต่ว่าจะมีให้แลกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับแต่หลักๆเลยนะครับ ยังพอมีจากร้าน ที่เขาขายเหรียญนะครับหรือกลุ่มต่างๆที่มีนักสะสมหลายๆท่านเนี่ย คัดเกรดเหรียญหรือเก็บเหรียญไว้นะครับก็ยังพอมีอยู่ แล้วส่วนที่ ผมมองว่าหายากที่สุดเลยก็คือเหรียญที่มีลักษณะเป็น ด้านก้อยนะครับสองด้าน ด้านก้อยสองด้านนะครับเนี่ยก็คือ เป็นวัดอรุณทั้งสองฝั่งนะครับทางด้านหัวแล้วก็ด้านก้อยเลยซึ่งเหรียญแบบนี้นะครับมันมีข้อมูลการผลิตจากกองกษาปณ์อยู่จริงนะครับที่เป็นลักษณะก้อยสองด้านนะครับเพื่อนๆ FC ถ้าเป็นก้อยสองด้านเนี่ยรับซื้อกันเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 16,000 บาทขึ้นอยู่กับสภาพความสวย ความงามของเหรียญด้วย ถ้าเหรียญไม่สวยนะครับสภาพเก่าๆอาจจะได้ไม่ถึงนะครับแต่ถ้าสวยๆได้ถึงแน่นอน นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่สามารถหาได้นะครับทั่วๆไปเลยนะครับว่ามีเหรียญ10 บาทปี2537ที่ นะครับ ที่มีก้อย2ด้านโป้2ด้านอยู่จริงนะครับไม่ว่าจะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ล้วนแต่มีราคานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมหวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชม นะครับคลิปทางช่องเราด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ